บีน้ำทิพย์โต้ย้ายช่องหลังหวนเล่นละครช่องสามยิ้มรักแฮปปี้แต่ยังไม่คิดจัดงานแต่งมองเสียดายเงินตอนนี้สร้างครอบครัวแล้วเล่นเอาแฟนๆฮือฮาเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวบีน้ำทิพย์หลังเปิดตัวร่วมแสดงในละครใหม่ของช่องสามเรื่อง The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่ซึ่งถือเป็นการหวนกลับมาร่วมงานกับช่องสามอีกครั้งในรอบแปดปีงานนี้ทำเอาแฟนๆต่างสงสัยว่าเจ้าตัวหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิม และย้ายช่องแล้วหรือเปล่าล่าสุด สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานเปิดตัวละครเรื่อง The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่บีน้ำทิพย์ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่ายังมีสังกัดเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่แต่ตนสามารถร่วมงานได้กับทุกสังกัดไม่ว่าจะแพลตฟอร์มใดๆเพราะทางช่องเปิดโอกาสในนักแสดงในช่องได้ออกไปหาประสบการณ์และโอกาสในการเติบโตทางด้านการแสดง ซึ่งเวลาที่เล่นช่องอื่นก็จะมีโอกาสได้เจอทีมงานใหม่นักแสดงใหม่ อย่างเรื่องนี้ก็ได้เจอกับพระเอกหนุ่มเจมมาถือเป็นโอกาสดีๆที่ได้รับเข้ามาแต่จริงๆตนก็เล่นมาหลายช่องแล้วมองว่าสมัยนี้ถ้าผู้ใหญ่เปิดกว้างให้นักแสดงในช่องได้ลองไปสัมผัสที่อื่นทีมงานอื่นก็จะส่งผลในนักแสดงเหล่านั้นได้เติบโตมากขึ้นได้เรียนรู้วิธีการทำงานกับคนอื่น และได้รู้วิธีการทำงานของคนด้านนอกอีกด้วยปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ราบรื่น และมีละครที่ถ่ายพร้อมกันสองเรื่องรวมไปถึงธุรกิจส่วนตัวที่กำลังไปได้ดี ส่วนเรื่องความรักกับแฟนหนุ่มฟลุกสหวัฒน์ที่หลังจากฝ่ายชายขอแต่งงานแล้วจะมีแพลนจัดงานวิวาห์เมื่อไหร่สาวบีก็เผยว่าตอนนี้ก็ราบรื่นมากๆเรื่องธุรกิจที่ทำด้วยกันก็ไม่มีทะเลาะ เพราะมีการคุยกันชัดเจนระหว่างเรื่องส่วนตัว และเรื่องงานอีกฝ่ายเป็นคนที่ทำงานจริงจังอยู่แล้วก่อนหน้านี้หายจากการถ่ายละครไปหนึ่งกลับมารอบนี้ก็เลยอยากโฟกัสเรื่องละครแต่ก็จะพยายามไปด้วยกันกับธุรกิจส่วนตัวให้ได้แต่สำหรับเรื่องแต่งงานนั้นยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็คงไม่จัดงานแต่งงานเพราะมองว่าสิ้นเปลืองเงินเก็บเงินไว้ไปเที่ยวหรือฮันนีมูนดีกว่าเป็นการตกลงของทั้งสองฝ่าย และก็เป็นความตั้งใจของตนตั้งแต่แรกก็แล้วมีแค่การสวมแหวนแหละทางผู้ใหญ่รับรู้ก็ถือว่าเข้าใจกันส่วนเพื่อนๆก็มีบ่นว่าอยากมางานแต่งบ้างแต่ตนก็ไม่ใจอ่อนแต่อาจจะจัดงานเลี้ยงกินข้าวเล็กๆกันแค่นี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว